เราเชื่อว่าเราเป็นกระต่ายและอีกหลายคนเป็นเต่า เราก้าวหน้าไม่แพ้ใครในภูมิภาค ยุคนี้ สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้นำได้ โดยไม่รู้ตัว เตรียมก้าวสู่มาตรฐานใหม่ สิบหก ตุลาคมนี้วันประมูล สามจี คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยกสทช โอกาสครั้งสำคัญของคนไทยที่จะได้ใช้ สามจี มาตรฐานโลก
เมื่อสังคมยังต้องการสิ่งดีๆ WE've got the power เติมสังคมให้เต็มพลัง พื้นที่ความดีที่เราจะมาช่วยกันสร้างสรรค์บรรยากาศความสุขให้กลับคืนสู่สังคมค่ะ หลังจากเราได้ทราบถึงที่มานะคะของกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม กองทุนคุ้มครองเด็ก และกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ วันนี้ตามที่ได้สัญญาไว้นะคะ เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการจัดทำโครงการ เพื่อให้ได้รับการพิจารณาจากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ท่านปลัดคะสวัสดีค่ะ วันนี้มิวขออนุญาตรบกวนท่านปลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ เราคุยกันไปถึงวัตถุประสงค์สำคัญนะคะสำหรับกองทุนนี้นะคะรวมไปถึงความพร้อมในการสนับสนุนโครงการดีๆต่างๆเพื่อสังคม ครั้งนี้อยากสอบถามถึงรายละเอียดสำหรับการพิจารณาโครงการนะคะ เพื่อเป็นเคล็ดลับสำหรับหน่วยงานหรือองค์กรสนใจที่จะเสนอโครงการเข้ามาค่ะ
ก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าโครงการที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับหลักการก็คงจะบอกแล้วว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าตอบรับหรือว่าส่งเสริมกิจกรรมเหล่านั้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเช่นเรื่องของเด็กก็เป็นมีสองประเด็นเรื่องของการคุ้มครองกับเรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะวัตถุประสงค์เนี่ยนอกจาก
ค่ะ
เรื่องของตรงกับงานแล้ว ยังต้องมีความเชื่อมโยงในการปฏิบัติว่าการไปทำนั้นทำโดยองค์กรของหน่วยงานที่เสนอขอรับงบประมาณหรือว่าทำร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานอื่นถ้ามีความชัดเจนเหล่านี้เราก็จะได้พิจารณาอนุมัติได้ง่ายแล้วก็สามารถพิจารณาดำเนินการได้บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้ท่านปลัดฝากถึงหน่วยงานหรือองค์กรนะคะที่กำลังเตรียมตัวแล้วก็สนใจอยากจะเสนอโครงการเข้ารับเงินสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆนั้น สิ่งที่เราเป็นห่วงอยากจะให้โครงการเหล่านั้นตอบสนองกิจกรรมก็คือว่าการไปทำนั้นเกิดผลสัมฤทธิ์หรือว่าเกิดผลลัพธ์ต่อบุคลากรหรือกลุ่มที่เราจะทำงานส่งเสริมสวัสดิการเนี่ย เราทำแล้วเป็นการส่งเสริมสวัสดิการของกลุ่มคนที่เราของงบประมาณหรือไม่นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นการทำเพื่อเพื่อบริการเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้รับการอนุมัตินะครับนั้นก็ควรจะให้รายละเอียดที่ชัดเจน บางโครงการส่งมาแล้วก็เป็นการดูแลคนที่เสนอขอมากกว่าอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
ก็ก็จะ อนุมัติยากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถ้ามีรายละเอียดให้พอเพียงแล้วก็สมเหตุสมผลก็
ค่ะ
จะได้รับการพิจารณาครับ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงนะคะอนุญาตให้เราบุกเข้ามาสัมภาษณ์แบบ Exclusive ถึงภายในห้องทำงานเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เวลาต่อจากนี้ไปคงจะต้องเป็นช่วงเวลาของทุกๆองค์กรและหน่วยงานที่มีจุดประสงค์เพื่อสมาชิกในชุมชนในสังคมและเพื่อประเทศชาติส่งโครงการเข้ามาเพื่อรับการสนับสนุนได้แสดงศักยภาพของทุกๆโครงการออกมาอย่างเต็มกำลังนะคะซึ่งหากทุกองค์กรหน่วยงานพร้อมที่จะมีเป้าหมายเดียวกันคือเป้าหมายที่จะทำให้สังคมไทยน่าอยู่คนไทยทุกคนคงจะมีแต่ความสุขแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะช่วงเวลาดีๆของเราหมดลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้นะคะเราจะพาเข้าสู่ปฏิบัติการโครงการต้นแบบที่ได้รับคัดเลือกสนับสนุนเงินทุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะทุกที่ทั่วไทยไปกันแบบ adventure ค่ะกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะกับ We Got the Power เติมสังคมให้เต็มพลังพบกันวันอาทิตย์นะคะ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางททบห้าแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราเชื่อว่าเราเป็นกระต่ายและอีกหลายคนเป็นเต่า เราก้าวหน้าไม่แพ้ใครในภูมิภาค ยุคนี้ สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้นำได้โดยไม่รู้ตัว เตรียมก้าวสู่มาตรฐานใหม่ สิบหก ตุลาคมนี้วันประมูล สามจี คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยกสทช.โอกาสครั้งสำคัญของคนไทยที่จะได้ใช้ สามจี มาตรฐานโลก